บันเทิงรายวันสวัสดีค่ะ ญาญ่าอวยพรวันเกิดแม่ปลา ทุกช็อตล้ำค่าที่สุด คุณแม่สวยและรวยจริง เป็นภาพที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ เมื่อนางเอกสาวซุปตาร์ ญาญ่า อุรัสยาอวยพรวันเกิดคุณแม่ปลา กับทุกโมเมนต์ที่เป็นความสุขของคุณแม่ ทั้งการเดินทางท่องเที่ยว การได้อยู่กับครอบครัว และภาพย้อนวันวานเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนของญาญ่าและแม่ปลารวมถึงพี่แคทตี้ ต้องบอกเลยค่ะว่าแม่ปลาสมัยสาวๆ คุณแม่สวยหวานมากๆ และคุณแม่นั้นก็ยังเป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่น และเครื่องประดับสุดอลังการ มาก่อนที่ลูกสาวนั้นจะเข้าวงการบันเทิงอีกด้วย รู้เลยว่า ดี เอ็น เอ ความหวานละมุน ความสวยน่ารักของลูกๆ ได้มาจากคุณแม่เต็มๆเลยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าครอบครัวของญาญ่านั้นเข้าขั้นมหาเศรษฐีกันเลยทีเดียว คุณพ่อซิกูดสเปอร์บัน เป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับ Stock Exchange บอกเลยว่ารวยมากๆ ถึงวันนี้ญาญ่าได้มาสานฝันสร้างบ้านพักต่างๆให้กับคุณพ่อคุณแม่และคุณยาย ได้อยู่อย่างมีความสุข โดยเฉพาะบ้านเขาใหญ่ที่ตอนนี้ใกล้สร้างเสร็จแล้วและก็สวยอลังการมาก จากภาพน่ารักน่ารักอบอุ่นนี้ญาญ่าก็ได้อวยพรวันเกิดคุณแม่ปลาเอาไว้อย่างน่ารักด้วยค่ะว่า Love you the most our super super woman เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบน่ารักอบอุ่นจริงๆเลยล่ะค่ะ ร่วมสุขสันต์วันเกิดคุณแม่ปลาด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ